แม่มาแล้ว พลอยเฌอมาลย์ โพสต์ปริศนาโลกโซเชียลแตก พลอยเฌอมาลย์ ทิ้งระเบิด โพสต์อย่าเดาเดี๋ยวพร้อมจะเล่า เกิดประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ช่วงข้ามคืน เมื่อนางเอกสาวแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอย่าง พลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ชวนสะดุดใจในอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัวด้วยประโยคที่ว่า อย่าเดาเดี๋ยวพร้อมจะเล่า เพียงแค่ไม่กี่คำก็ทำให้ชาวเน็ตแทบลุกจากเตียงสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์ เพราะคำพูดนี้แฝงไปด้วยความลึกลับความแน่วแน่และความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างค้างคาอยู่ในใจของนางเอกสาวคนดังที่หลายคนรู้กันดีว่าเธอมักจะเป็นคนพูดตรงชัดเจนและไม่ค่อยออกมาโพสต์อะไรที่ลอยๆโดยไม่มีนัยยะ นอกจากนี้ยังมีข้อความเสริมที่เธอเขียนไว้ในลักษณะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพิจารณาและยังไม่ถึงเวลาเปิดเผยแต่เมื่อพร้อมเธอจะเล่าด้วยตัวเองเท่านั้นทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์กันไปหลากหลายทิศไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องงานในวงการบันเทิงที่อาจเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญบางอย่าง โพสต์นี้แค่หยดน้ำเล็กๆหรือคือการเตือนก่อนพายุลูกใหญ่จะมา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ลุกลามกลายเป็นประเด็นไวรัลไม่ได้มีแค่ข้อความเพียงบรรทัดเดียวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบรรยากาศโดยรวมในอินสตาแกรมของเธอช่วงหลังที่เริ่มมีการโพสต์คำคมข้อคิดและข้อความแนวลึกซึ้งทางอารมณ์อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเช่น คนเราจะเก็บบางอย่างไว้กับตัวได้ไม่นานหรอก เมื่อถึงเวลามันจะพูดออกมาเอง บางครั้งความเงียบก็มีเสียงดังที่สุด จงอย่าทนในสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่คุณไม่รู้จัก แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อหรือระบุสถานการณ์ใดๆอย่างชัดเจนแต่ก็เพียงพอจะทำให้แฟนๆหลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเธอกำลังเผชิญกับเรื่องราวที่หนักหน่วงอยู่ภายในใจและอาจมีการเปิดเผยในเร็วๆนี้ โซเชียลลือสนั่นใช่เรื่องความรักหรือโปรเจกต์ลับ วงในเมาส์กันสนั่นหรือจะเกี่ยวกับเรื่องความรักจากการตรวจสอบความเคลื่อนไหวล่าสุดของพลอยในโลกออนไลน์พบว่าเธอมีการลดรูปภาพคู่กับบุคคลบางคนลงจากหน้าอินสตาแกรมรวมถึงไม่มีการอัปเดตร่วมกับเพื่อนสนิทในวงการที่เคยแนบแน่นเหมือนในช่วงก่อนทำให้หลายคนตั้งคำถามว่านี่อาจเป็นสัญญาณของจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตส่วนตัวหรือไม่ อีกกระแสที่มาแรงไม่แพ้กันคือแฟนๆบางกลุ่มเชื่อว่าพลอยอาจกำลังเตรียมตัวเปิดเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับโปรเจกต์ในวงการบันเทิงที่ถูกระงับหรือมีเบื้องหลังบางประการที่สังคมยังไม่รู้และเธอกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะพูดหรือไม่พูด แฟนคลับลุ้นระทึกสื่อบันเทิงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหว หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าคนดังในวงการและแฟนคลับจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและบอกว่าพร้อมรอฟังในวันที่สาวพลอยพร้อมจะพูดออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เพราะเธอถือเป็นหนึ่งในนักแสดงที่คนไทยให้ความรักและเคารพมาอย่างยาวนานและมักพูดในสิ่งที่จริงใจ เสมอ งานนี้ใครที่อยากรู้ว่าสาวพลอยจะออกมาเล่าเรื่องราวอะไรและเมื่อไหร่ต้องติดตามทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า พลอยไม่ใช่คนชอบสร้างกระแสแบบไร้เหตุผลการที่เธอโพสต์แบบนี้ต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่นอน หลายคนอาจเดาไปไกลแต่เราคิดว่าเธอกำลังเตรียมใจและรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เธอคงอยากให้สิ่งที่พูดออกมานั้นชัดและไม่ถูกบิดเบือน คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า ในวงการนี้มีเรื่องมากมายที่คนภายนอกไม่มีวันรู้ บางครั้งความเงียบของคนที่เคยพูดตรงกลับน่าจับตามากที่สุด ขอให้พลอยเล่าเมื่อรู้สึกว่าปลอดภัยและไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อใคร คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า คนจริงไม่พูดพร่ำทำให้คนทั้งวงการสั่นได้ในหนึ่ง บรรทัด คอมเมนต์นี้กล่าวว่า พลอยไม่ใช่แค่ดาราเธอคือผู้หญิงที่ผ่านหลายอย่างมาแบบไม่มีเกราะกำบัง การที่เธอเลือกจะพูดในเวลาของเธอมันคือการควบคุมเรื่องราวของตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูดก็ได้โดยไม่ต้องเร่งหรือถูกบังคับ หวังว่าสังคมจะเรียนรู้ว่าการรอก็เป็นการให้เกียรติ และความเงียบบางครั้งก็ดังกว่าเสียงซุบซิบนินทาทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เพราะเมื่อไหร่เราพร้อมฟังเสมอค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หลายครั้งที่คนดังโพสต์อะไรลอยๆคนก็มักจะหาว่าเรียกร้องความสนใจ แต่กับพลอยเฌอมาลย์เรากลับรู้สึกว่าเธอมีอะไรจะพูดจริง หาหะ และมันน่าจะสำคัญพอที่เธอไม่อยากให้ใครเอาไปตีความผิด เราชอบความตรงไปตรงมาของเธอไม่ใช่แค่ในจอแต่ในชีวิตจริงก็ชัด เราฟังจากปากเธอคนเดียวเท่านั้นไม่อ่านข่าวเดาจากใคร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าการเงียบของคนที่เคยพูดตรงมาตลอด มันน่ากลัวกว่าการพูดเสียอีก เหมือนกำลังกลั้นบางอย่างที่ใหญ่เกินจะพูดออกมาง่าย หาหะ โพสต์นี้อาจเป็นสัญญาณแรกของพายุที่กำลังจะมา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอให้สิ่งที่เธอจะพูดไม่ทำร้ายใจใครรวมถึงตัวเธอเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าเรื่องที่เธอจะเล่าคือเรื่องจริงที่เจ็บปวดก็ขอให้เธอเข้มแข็งพอ การพูดความจริงในวงการบันเทิงไม่ง่ายโดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวพันกับหลายฝ่าย เธอกล้าพูดนั่นคือพลังที่น่าชื่นชมไม่ว่าคนจะเชื่อหรือไม่ และขอให้เธอมีพื้นที่ปลอดภัยพอที่จะพูดทุกอย่างโดยไม่ถูกกลบเสียง บางความจริงต้องใช้ทั้งใจและชีวิตในการเล่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า โลกโซเชียลไม่เคยใจเย็นแต่บางเรื่องต้องรอให้เจ้าของเรื่องพูดเอง เราไม่ควรตัดสินใครจากประโยคเดียวหรือโพสต์เดียว แค่รอฟังด้วยใจเปิดกว้างอาจเปลี่ยนความเข้าใจไปทั้งชีวิต คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แม่จะพูดอะไรก็ขอให้เป็นเสียงของเธอไม่ใช่เสียงของคนอื่น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า การโพสต์แบบนี้ไม่ใช่เพื่อเรียกความสนใจแต่มันคือการส่งสัญญาณว่าเธอไม่โอเค หลายคนเคยโพสต์แนวนี้ตอนจิตใจสั่นไหวหรืออยู่ในจุดเปลี่ยนของชีวิต พลอยอาจกำลังเจอกับเรื่องที่ยากจะพูดกับใคร เราทุกคนไม่ต้องรีบรู้แต่ควรพร้อมรับฟังเมื่อเธอเลือกจะเล่า ขอให้เธอปลอดภัยจากทุกเสียงที่ทำร้าย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พลอยคือคนที่พูดจริงทำจริงและไม่สร้างภาพ การที่เธอเลือกจะยังไม่เล่าแปลว่าเธอเคารพทั้งตัวเองและคนฟัง เราควรเคารพการตัดสินใจนั้นเหมือนกัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า จะเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากและทุกครั้งที่พูดเธอไม่เคยพูดเล่น โพสต์แบบนี้ต้องมีน้ำหนักบางอย่างอยู่ข้างหลังแน่ หาหะ หลายคนอาจเอาไปตีความแต่เราว่ามันคือการเตือนล่วงหน้า คนที่เคยโดนบิดเบือนความจริงจะเข้าใจว่าทำไมต้องรอให้พร้อมจะเล่า ขอให้เสียงของเธอดังในแบบที่ไม่มีใครกลบได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คนจริงไม่พูดเยอะและคนที่เจ็บจริงจะไม่รีบบอก พลอยเป็นคนแบบนั้นเธอพูดเมื่อถึงเวลาและมันชัดเสมอ ขอแค่วันนั้นมาถึงเร็วๆเพื่อให้เรื่องนี้ได้คลี่คลาย คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ถ้าแม่พร้อมเมื่อไหร่หนูพร้อมอยู่ข้างๆเสมอ คอมเมนต์ต่อนนี้มากล่าวว่าการพูดอะไรออกมาต่อหน้าคนทั้งประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะในยุคที่ทุกคำพูดจะถูกจับผิดบิดเบือนและเอาไปตัดต่อ เราขอให้พลอยกล้าพูดในสิ่งที่เธอเชื่อไม่ใช่ในสิ่งที่โลกอยากฟัง และอย่ากลัวที่จะพูดแม้จะมีคนไม่เข้าใจ เพราะยังมีอีกหลายคนที่พร้อมจะเข้าใจเธอจริง หาหะ